สวัสดีครับวันนี้อยู่แอป Royal Casino ครับก็มายิงปลา4คนเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใส่โค้ดก็เข้ามาในส่วนของกิจกรรมนะครับก็ฝากไว้ที่ PMC1254878 นะครับ ก็จะรับชิปเอาไว้ไปเล่นกัน 100,000 ชิปนะครับโอเคเข้าส่วนในห้อง ยิงปลานะครับก็เป็นห้องระดับสูงนะอันนี้ชิปขั้นต่ำ1ล้านชิปนะครับอันนี้ผมเพิ่ง ไปเล่นมานะแลกในส่วนของการแลกการ์ด R นะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 1,000 นะครับ ก็คือผมไม่เล่นนานแบบมีตัวมาใหม่เยอะนะ ห้องระดับสูงนี่มันน่าเล่นนะครับ คือมังกรมันออกมาบ่อยแล้วก็ เรียกว่าตัวสุ่มระเบิดนะครับมาใหม่นะ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมก็จะล็อกประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เป็นไอ้ไหทองคำตัวปืนกลยิงฟรี30วิเนี่ยผมจะกดคลิกเอานะครับไปก่อน ล็อกยิงไปก่อนอันนี้ผมเล่นเบ็ดละ200นะครับ ตัวยิงไป เน้นยิงมังกรก่อนช่วงนี้ มังกรอย่างต่ำนี้มัน300เท่านะครับสูงสุดก็500เท่านะ ก็จะได้ยินเสียง ที่มังกรมาอีกแล้วยิงไปก่อน เสียงรถขายน้ำปลามาก็ขออภัยครับ อัดกลางวันก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โหเราไม่ได้เลย เอาไฮมาละ เฮ้ยมันแตกสัก ครั้งหนึ่งกิ้งกิ้งหนึ่งก็โอเคละ โอเค กิ้งกิ้งหนึ่งพอก่อน พอได้ตั้ง400,000นะ ผมไม่กะว่ายิงแตกหรอก ยิงสุ่มกับเขาสักนิดนึง ไม่แตกเราก็ ตัวใหม่นะ นี่ใครแช่ใครแช่เอายิงด้วยแช่แล้วก็ยิงด้วย แตกดิตอนนี้ตอนที่ไม่มีใครยิงเนี่ยมันควรแตกได้แล้ว โหบ้าบอเอาค้างค้างเลยค้างเลยแช่อีกแช่อีก มันต้องแตกแล้วมันต้องแตกแล้ว แช่ไม่ทันนะ ผมมันค้างนะครับ เครื่องร้อนนิดหน่อย รางวัลโบนัสจริงๆผมเหลือแค่เนี่ยรางวัลสุ่มแจ็คพอตนะครับเหลือแค่ 29,000นะตอนนี้ขึ้นมา 150,000นะฮะ ก็คือห้องเล่นห้องระดับสูงคือมันมีตัวให้ เล่นเยอะนะครับตัวโบนัสอะไรมันออกมาตลอดนะครับถ้าเล่นหลายคนด้วยแล้วเนี่ยโหยิ่งยังเยอะเลย ก่อนที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยเจอคนที่เล่นแบบ bet 6,000 bet 20,000เนี่ยโอ้โห นั่นก็ปล่อยเขาครับผมเล่น bet 200พอ เล่นเยอะไม่ใช่แล้วหมดครับ ไปเล่นยิงปลา2คนเนี่ย bet ละ ให้ bet ละพันเนี่ยผมแทบหมดเลยขนาดมี 10M นะ แป๊บเดียวก็หมดละ ตัวสุ่มระเบิดนะครับตัวนี้ตัวมาใหม่ เหมือนกับไอ้มหาศึกชิมาลังเลย ไอ้ตัวบอลลูนอะมังกรมานะครับ แล้วก็เทคนิคในการเล่นของผมผมจะกดหยุดกดหยุดนะเพื่อให้มันยิงตัวมังกรนะครับ เราไม่ต้องไปล็อกยิงมัน ก็จะประมาณนี้นะครับ หายมาละ ขอกิ้งกิ้งอีกทีโอเคกิ้งกิ้งได้ละ ขึ้นมาเท่าไหร่ มันยอดสะสมนะ โอ้กิ้งกิ้งรอบเดียวเองไม่เป็นไรเราไปกดหยุดไม่ได้ด้วย เรานานๆเข้าไปยิงกับเขานะนี่มันเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย ฝูงปลา ยิงแบบเสียน้อยที่สุดแล้วกัน ก็คือเราไม่ได้ลุ้นอะไรมากมายขนาดนั้น ได้เฉยแต่ว่าผมไม่ได้ยินเสียงไงเวลาผมอัดวิดีโอเนี่ย ค่อนข้างช่างน่าเศร้าโอ้โหได้900,000บอกเลยครับจาก ชิปอยู่แค่หมื่นกว่าเฮ้ย 1,400,000เฮ้ยถ้าแตกตอนนี้บอกเลยว่า โคตรรวยอะตอนเนี้ย ผมว่าผมได้ขายชิปไปแล้วเพราะว่ามันแลกไม่ได้นะครับมันบอกว่าขึ้นจำกัดสูงสุดอะไรของมันนี่แหละผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นอะไร เดือนนี้จริงๆผมแลกแค่2รอบนะรอบแรกจะเป็นวันที่6นะครับเดี๋ยวมังกรมาเป็นครับ วันที่6เดือนนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นวันที่22นะ เข้ามา โอเคใครได้มังกรเราได้นะครับ อย่างต่ำนี้เราก็ได้อยู่แล้วนะครับ 60,000 ชิปเพราะว่าขั้นต่ำ300เท่านะครับ ถ้าได้ยินเสียงแทรกหน่อยก็ขออภัยนะครับ ยิงไปเรื่อย อัดกลางวันก็จะมีเสียงแทรกหน่อยฮะ ยิงไปเรื่อยแล้วกัน รถอะไรมาขายอีกแล้ววะเนี่ย ยิงไป ตอนนี้ผมอัดกี่นาทีเนี่ย โอ้โห6 นาทีบวกมา ครึ่งหนึ่งอะนะ เพิ่งยิงไอโอ่งแตกแล้วปกติยิงไม่ค่อยแตกนะครับ เล่นไป ที่สุ่มระเบิดใครได้ เดี๋ยวผมยิงหายก่อน มันจะ150เท่าในส่วนของปลาหมึกสุ่มนะครับ โอ้มีกิ้งกิ้งอ่ะ สะสมเยอะขนาดไหนแล้วมันก็กิ้งละ ก็เล่นเบ็ดมาเยอะนะครับ ไม่เป็นไรเรา เผื่อฟุกกับเขานะโอ้ มันไม่กิ้งเลย ไม่หายไม่ติดสักรอบเลย เรายิงตัวอื่นไปก่อน ผมว่าเริ่มแตกยากละ หายใครได้ โอ้มีคนได้ละ ได้ไปล้านกว่านะ มังกรไม่ค่อยออกนะ ก่อนที่ผมจัดวิดีโอนี่มังกร เข้ามา 3-4 ตัวติดนะครับ ตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งก็เข้ามาเรื่อย อาจจะตอนนี้คนน้อยด้วยแหละ มันเหลือแค่2คนนะครับ ตอนที่ผม ก่อนทำคลิปเนี่ยผมเล่นอยู่4คนนะ ตอนนี้คนเริ่มออกไปเรื่อยละ เครื่องตอนนี้รู้สึกว่าจะร้อนนะฮะ เดี๋ยว นี่สักพักหนึ่งนะ เฮ้ยใครได้อ้าวเราได้ด้วยเหรอ โอเคยิงไป โอ้โหคูณ40เท่า คูณ2คูณ2คูณ10น่าเกลียดเกิน แต่ว่าตัวเนี้ยมันคูณสูงสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับ 1,500 เท่า ตอนนี้ก็เข้ามา4คนละ โอเค ก็บวกมานิดนึงนะครับ 1.2M เล่นไปประมาณ 10 นาทีพอละ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ